<coughs> สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาผ่านไปเก้ามือนะครับสำหรับปุ๋ยหมักยุคปุ๋ยแพง ปุ๋ยแพงหมักปุ๋ยใส่เองนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้เอาใบซ้ำสาหรือใบก้ามปูมาหมักกับมูลไก่นะครับผ่านไปเก้ามือนะครับจะคงจะครบกำหนด พลิกกับกองปุ๋ยพอดีเนาะเพื่อระบายอากาศระบายแก๊สนะครับเฮ็ดให้ อากาศภายนอกเข้าไปภายในกองปุ๋ยจะจุลินทรีย์จะได้เดินสะดวกเนาะเอามาเบิ่งหน้าตากองปุ๋ยเป็นจังไดเก้ามือผ่านไปส่งสิเปื่อยบ่พี่น้อง <coughs> นะครับนี่คือลักษณะกองปุ๋ย เอา ผ้าใบคลุมมันฮ้อนนะครับมันอุ่นหุ่ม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 ปรากฏว่ากลายเป็นผ้าห่มของซุ้มนี่บัดนี้ พากันขึ้นมานอน เนี่ยนั่งเนี่ยมืด นี่ สองตัวเลยพากันขึ้นมานอนกองปุ๋ย แจบมับพี่น้อง <laughs> คำว่าแจบเนี่ยเป็นภาษาถิ่นนะครับพี่น้องแปลว่าสนิท แจบก็คือปุ๋ยมันแจบคือปุ๋ยมัน มันยุบลงอะนะไป คือจังเฮาขึ้นยำมันให้มันยุบลงให้มันอัดกันแน่นเข้าไหม ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่ามันแจบเนาะ <laughs> มันแจบหรือมันสนิท มันแนบสนิทมันชิดกันก็ว่าได้นะครับแต่ในที่นี้ก็ไม่ถึงกองปุ๋ยมันอัดแน่นอากาศผ่านยากเนื่องจาก สมุนขึ้นพักกันขึ้นมานอนมันอุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเกิดกระบวนการหมักเกิดความร้อน อุ่นห่มห่มยามมื้อเช้าพักกันนอนเต็มอยู่นี่ นะครับเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะทำการพลิก พรวน นะครับกับกองปุ๋ยเพื่อระบายอากาศนะครับอากาศเติมอากาศภายนอกเข้าไปอากาศภายในออก จุลินทรีย์จะได้ทำงานดีเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่ม ที่ต้องการออกซิเจน แอโรบิกเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวจัดการพรวนกันพี่น้อง สำหรับความชื้นนะครับ เอาความชื้นถือว่าได้อยู่เนาะนะครับความชื้น ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้นะครับเอากลับกองปุ๋ยมาพี่น้อง โอ้ซับก็จะเข่าเลยหมานอนแจบมับ โอ้พากันมานอนอย่างไรมันอุ่นเนาะ ยามคืนอากาศหนาว อ่ะเอาจะได้หดน้ำอยู่ตัวนี้ อ่ะกลับกองปุ๋ยพี่น้องน้อยๆซิกับพริกได้อยู่ดอกนะ นะครับถ้าหลาย เป็นตันสองตันก็มามา จกมาปีนนี่ก็ห้อย เอ็นท้องขึ้นไปแล้ว <laughs> นะเอาข้างใต้ขึ้นมาข้างบนเอาข้างบนลงข้างล่าง นะครับนะเดี๋ยวก็เปื่อยพี่น้องนะครับผ่านไปแปดมือ นะครับก็ มีบางส่วนเริ่มเริ่มผุแล้วนะครับ นะครับหลังจากเป็นปุ๋ยแล้วก็ จะเอาไปผสมในดินปลูกของเฮาแหละพี่น้องนะครับ เป็นดินผงพร้อมปลูกเนาะเอา ไม่มาขวดผ่า นี่ไปน้ำ อ่ะพริกพวน ก็กลับกอง กลับกองปุ๋ยนะครับ แปดมือสิบมือพริกเนาะ นะครับต่อไปก็คุณละ ก็สิพริกอีกทีหนึ่งก็โค้งเล่าๆสิ้นเดือน นะครับ เพื่อระบายอากาศนะพี่น้องเนาะนะครับ ทำให้การย่อยสลายดีขึ้น นะครับ ขันบ่ย่อยโอ้ขันบ่พลิกซะเลยมันสิเป็นหยังว่าเกิดหยังขึ้นขันบ่พลิก นะครับข้างล่างมันห้อนคักๆเหรอ เสื้อจุลินทรีย์ กลุ่มที่ต้องการอากาศนี่จะตายพี่น้องเมื่อกลุ่มต้องการอากาศตาย ยังแต่กลุ่มที่บ่ต้องการอากาศอยู่ข้างในเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะย่อยเฮ็ดให้เกิดกรดเกิดแก๊สเกิดก๊าซ มันจะเหม็นที่เขาเรียกว่ามันเน่านั่นแหละนะครับพี่น้อง เมื่อมันเน่าแล้วนะครับการย่อยสลายเป็นไปได้ดีบ่บ่ดีนะครับเพราะว่าการย่อยสลายลักษณะนี้ ที่ย่อยสลายได้ดีก็คือจุลินทรีย์กลุ่มต้องการอากาศ อย่างเช่นพวกเชื้อราต่างๆเนาะพี่น้องเนาะราขาว นะครับพี่น้องย่อยสลายนะครับ เมื่อมันห้อนแห้งขึ้น บ่มีการพลิกอากาศทวน อากาศระบายบ่ดีความร้อนสูงบรรดาเชื้อราขาวตายพี่น้องนะครับ หยุดการทำงานนะครับพี่น้อง จะต้องพลิกพวนเพื่อให้ราขาวได้ทำงานอยู่ตลอด นะครับการย่อยสลายก็จะเป็นไปได้เร็ว อ่าเดี๋ยวเขาจะเสริมทุกจะ เสริมน้ำน้ำจังหน่อย รู้สึกว่า จะค่อนข้างจะแห้งๆจังเลยนะอ่ะเติมน้ำเข้าไปได้อีกหน่อยพี่น้อง เสริมน้ำเข้าไปน้ำจังหน่อย ขึ้นกองปุ๋ย อาจจะให้สูงหลายไปได้พี่น้องประมาณสักสามสิบเซน นะครับสามสิบสี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมัด หดจังหน่อยพี่น้องไปนี่ อ่ะน้ำมาแล้วพี่น้อง นะครับเติมน้ำจังหน่อยนะพี่น้องนะนะครับ เพื่อเพิ่มความชื้นนะครับความชื้นพอเหมาะนะครับจุลินทรีย์ก็จะเดินได้ดี แต่บอกมันถึงกับว่าเปียกเละเปียกๆด้วยพี่น้องนะครับถ้า ถึงขั้นเละขนาดนั้นนะครับ อากาศถ่ายเทยากอีกเกิดการเน่าอีกละ จุลินทรีย์กลุ่มต้องการอากาศทำงานยากอีกความชื้นต้องพอดีนะครับพอดี นะครับก็คือจังเข้ากำเบิ้งนี่แหละนะเป็นแตกแน่บ่แตกแน่ เป็นก้อนแน่บ่เป็นก้อนแน่นะก็คือคือการวัดนะนะครับแบบคร่าวๆนะครับ บ่ถึงกับต้องมี ปลอดประแหลดแนววัดมาเสียบจึ๊บนะครับ เฮ็ดบ่หลายเนาะใส่เฮ็ดหลายแท้ๆก็จำเป็นนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ เป็นการลดอุณหภูมิด้วยนะครับพี่น้อง นะครับเป็นที่เดินสะดวกนะครับ ปัจจัยที่สำคัญของการหมักปุ๋ยแบบนี้นะครับพี่น้องก็คือการกลับกองการพลิกปิ้นกองปุ๋ย เพื่อเติมอากาศนั่นเองนะครับพี่น้องสังเกตว่า ปุ๋ยหมักที่เขาจะเฮ็ดแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆนี่แบบไป โรงงานใหญ่ๆนะครับการหมักเนี่ยเขาจะมีเครื่องเติมอากาศที่พี่น้องนะครับมีเครื่องเติมอากาศคล้ายๆกับพัดลมเป่าอากาศเข้าไปนะ นะครับ เพราะว่าปุ๋ยขนาดสี่สิบห้าสิบตันร้อยสองร้อยตันนะ เอารถปิ้นก็คงจะบ่ทั่วเอาคนมาปิ้นก็ยิ่งจะแล้วนะครับจำเป็นต้องมีการเติมอากาศนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็พลิกขั้วในบางครั้งแต่หลักๆนี่ก็คือการเติมอากาศเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์ได้ทำงานนะครับ จุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลาย บรรดา เศษวัสดุเหล่านี้นะครับกับ ที่มีคุณภาพเด่นๆก็คือ พวกเชื้อรานะครับพี่น้องเชื้อราหรือราขาวอย่างเช่นพี่น้องเห็นน่ะใบไม้น้ำโคกบ่หน้าฝนนี่ ราขาวขึ้นเต้มากหลัก <coughs> กะล่าตัวนั้นครับย่อยใบไม้นะครับ พูดจนกว่าจะราขาวจะย่อยเสร็จสิ้นกระบวนการของราขาวก็คงจะเป็นหน้าที่ของแบคทีเรียกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นเมื่อปุ๋ยหมักเริ่มจะเป็นนะครับเมื่อปุ๋ยหมักอุณหภูมิเย็นลงนะครับพี่น้อง นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์กลุ่มอื่นที่จะทำการย่อยสลายต่อจากราขาวไปเนาะมันมีการย่อยสลายเป็นทอดๆอยู่นะครับฉะนั้น ขั้นตอนสำคัญนี่ก็คือการพลิกปิ้นเลยพี่น้องนะครับอีกสิบมือข้างหน้ายังมาปิ้นอีกทีนึงนะครับพี่น้อง สำหรับปุ๋ยหมักโดยเฉพาะหมักจากใบไม้นะพี่น้องเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผู้บางท่านบ่ปีนจ้าเถื่อ กองไว้หันละเปื่อยย่ำใดกระยามันแต่ห่วยมันก็เปื่อยยากอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นต้องใส่ใจสักน้อยใส่ใจสักเล็กหน่อยนะครับก็คือเกี่ยวกับการพลิกการปีนดูๆนะครับเนี่ยเห็นบ่ใบซ้ำซากอะบางส่วนก็เริ่มเริ่มย่อยสลายแล้วนะครับ นะครับนี่แค่แปดเก้ามือนะครับก็ยังซ้ำนี่นะครับ ส่วนครบสองเดือนเนี่ย เป็นผงอวยยแน่นอนถ้าหากมีการดูแลเป็นขั้นเป็นตอนมีการพลิกปีนพอสมควร นะครับความชื้นบ่พอเติมความชื้น หรือถ้ามักไปได้สว่างสักข้าวพี่น้องได้จุลินทรีย์มาใส่เข้าไปอีกได้บ่ใส่เข้าไปน้ำหลังท่านหมูบ่จุลินทรีย์ก็ได้คือกันพี่น้องนะครับ บางทีพี่น้องอาจจะได้จุลินทรีย์อ่าพ่อดอหนึ่งมา หรือพี่น้องมีจุลินทรีย์หยังก็แล้วแต่ละนะครับ ที่อยู่ใกล้มือที่พี่น้องมีก็สามารถหดเข้าไปได้ นี่ขวัญใจชาวทุ่งใส่บ่มีพ่อดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามีมูลสัตว์ครับไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใส่เข้าไปอ่ะการย่อยสลายก็อาจจะว่าไปแล้วก็มันบ่มีหัวเชื้อเนาะนะครับก็อาจจะซ่าแน่แต่ก็บ่เป็นหยังเฮาอาศัยการพลิกปิ้นดุๆนะครับ เพื่อเติมอากาศนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยเฮาย่อยได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะมื้อนี้เอาไม้พี่เบิ่งน้องเบิ่งนะครับ ปุ๋ยแพงบ่งอปุ๋ยแพงหมักเองว่าแต่ครับพี่น้องหาวัสดุได้นะครับ พี่น้อง <coughs> นะครับเมื่อมันเป็นเรียบร้อยเขาก็ใส่กระสอบนะครับ พี่น้องเป็นเรียบร้อยแล้วใส่กระสอบ เก็บไว้เอาไปใส่ในหัวในสวนเฮาหรือจะขายก็ได้นะครับโอ้ยปุ๋ยแพงปันแน่สันมันก็ว่ากันไปเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะหาผ้าใบมาปกมาคุ้มนะครับ คุ้มเรียบร้อยแล้วก็ปาไว้นี่แหละนะครับเฮากับเพียงแต่มัดมันตรวจตาสังเกตว่ามันอุ่นมันร้อนยังไงบ่คันลูกน้องขึ้นมานอนแสดงว่ามันอุ่นอีกแล้ว <laughs> แก็บมับหมดแล้วนะครับพี่น้องนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เขากับขวัญใจชาวทุ่งนะครับเอาเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆในการเฮ็ดปุ๋ยหมักให้ได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพให้ย่อยสลายเร็วเอามีการดูแลจังใดจังใดมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาที่มันย่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาคลุกกันกับนั่นแล้วก็หมักไปอีกสี่ห้ามื้อที่ขวัญใจชาวทุ่งว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักวิธีนี้ไม่กี่วันก็ได้ใช้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้สวัสดีครับ